ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้รับฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง กดลิงก์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องร่มธรรม ชาแนล อย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องนี้ไว้ ถ้าอยากรับชมคลิปดีๆก่อนใคร กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ คาถามหาจักรพรรดิ สวดแผ่เมตตาทุกวัน ปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร คนไทยจำนวนมากนิยมสวดคาถามหาจักรพรรดิเพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าเป็นบทสวดที่อุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาออกไปให้ไพศาล สามารถช่วยปรับชะตาชีวิต ผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ อีกทั้งยังช่วยปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย เปิดประวัติที่มา คาถามหาจักรพรรดิสวดได้ทุกวันเพิ่มบุญบารมี คาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเกจิอาจารย์แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้รจนาขึ้นเพื่อสวดรวบรวมบุญและบารมีสำหรับอุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาให้แก่สามภพภูมิได้แก่ โลกมนุษย์ สวรรค์และนรก คาถาบทนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากบทสวดชมพูปฏิสูตร ซึ่งเป็นการสรรเสริญเรื่องราวเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเนรมิต พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิของพญาชมพูบดีเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางทรงเครื่องกษัตริย์นั่นเอง คาถามหาจักรพรรดิสวดวันละกี่จบและควรสวดเวลาไหน พระอาจารย์วรงคตวิริยธโรหรือหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะจังหวัดเชียงใหม่ศิษย์เอกของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เป็นผู้สืบสานในการเผยแพร่และนำสวดคาถามหาจักรพรรดิแก่ผู้ศรัทธาเป็นประจำ โดยเชื่อว่าหากสวดรวมกันจะยิ่งอุทิศส่วนกุศลได้ไพศาล โดยจะสวดเวลาเช้าเที่ยงเย็นและค่ำ ซึ่งเวลาค่ำเป็นเวลาที่ทั้งสามภพจะเชื่อมโยงกัน การสวดในช่วงเวลาดังกล่าวจึงเชื่อว่าจะแผ่กุศลได้มาก บทสวดมหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลา หลายคนนิยมสวดก่อนนอนเป็นประจำ ขณะเดียวกันก็ยังมีคนไทยจำนวนมากที่นิยมสวดคาถามหาจักรพรรดิเก้าจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบ โดยเชื่อว่าจะเป็นการฝึกเจริญสติทำให้มีสมาธิและเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต แต่ทั้งนี้จำนวนการสวดก็ขึ้นอยู่กับการสะดวกและจิตใจที่แน่วแน่ บทสวดมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ก่อนเริ่มสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิให้ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ บูชาพระตั้งนะโมสามจบ บางคนจะสวดคาถาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด และคาถาหลวงปู่ดู่ ควบคู่ไปด้วยดังนี้ บูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไตรสรณคมและสมาทานศีลห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา บทสวดบูชาหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย คาถามหาจักรพรรดิ ตั้งนะโมสามจบก่อน จากนั้นจึงกล่าวคาถาว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธปูชา ธรรมปูชา สังฆปูชา อัคคีทานัง วรังขันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ บทสวดเชิญพระเข้าตัว แผ่กุศลปรับภพภูมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส คำอธิษฐานจิต แผ่กุศลปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร พุทธังอธิษฐามิ ธัมมังอธิษฐามิ สังฆังอธิษฐามิ คำแปลของคาถามหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิมีความหมายในการสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ศีลสมาธิปัญญา สมบัติจักรพรรดิเจ็ดประการ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระศรีอริยเมตไตร การกล่าวบูชาพระรัตนตรัย พระศิวลีพระเถระเจ้า รวมถึงกล่าวนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนา อานิสงส์ของการสวดคาถามหาจักรพรรดิ ผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา จิตใจสงบ หน้าตาผ่องใส นอนหลับไม่ฝันร้าย ช่วยลดเคราะห์กรรมอันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตสงบสุข ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็ราบรื่น อันเป็นผลอานิสงส์จากการแผ่บุญและอุทิศกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งสามภพภูมิด้วยจิตที่มีเมตตานั่นเอง ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้รับฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง กดลิงก์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องร่มธรรม ชาแนล อย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องนี้ไว้ ถ้าอยากรับชมคลิปดีๆก่อนใคร กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม และขอให้ทุกท่านที่มาฟังในวันนี้ จงโชคดีมีชัย ปลอดภัย อายุยืน ตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ